สวัสดีค่ะคุณครูแนนค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กมาทำงานศิลปะนะคะ จากมือของเรานั่นเองเด็กๆเตรียมมือไว้นะคะ อุปกรณ์นะคะ กระดาษ A4 ค่ะ สีขาว 2 ปากกาเมจิค่ะ 3 สีเทียนนะคะ สีที่เด็กๆชอบเลยวันนี้คุณครูแนนชอบสีเหลืองกับสีน้ำตาล มาดูสิคะคุณครูแนนจะวาดอะไร วันนี้คุณครูแนนจะพาเด็กๆวาดยีราฟมาดูมือนะคะ เด็กๆทำมือแบบนี้นะคะ แบบนี้แบบนี้ วางไปที่กระดาษเลยนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนยังวาดไม่ได้นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วย วาดตามนิ้วเราเลย ได้แบบนี้แล้วให้เด็กๆวาดนะคะ คาง ปากนะคะ ใส่จมูกด้วยยีราฟเรามีจมูก มีผมหน้า มีหูนะคะเด็กๆใส่หูให้เขาด้วย ยีราฟต้องมีลูกกระตา เติมเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่สามารถช่วยเด็กๆได้นะคะ นี่ครูเติมลายก่อน เป็นยีราฟหรือยังคะเด็กๆถ้าเด็กๆวาดเสร็จแล้วอย่าลืมนะคะ ระบายสีให้สวยงาม เด็กๆก็จะได้ ผลงานแบบนี้เลยค่ะสวยไหมคะ เป็นยีราฟแล้วคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ ภาพนิ่งคู่กับผลงานนะคะของเด็กๆส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย